ถามความรู้สึกสามคนก่อนดีกว่า top สามวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคิดว่าเป็นตัวเองไหม
ตอนนี้บุ๊กเองก็ยังบอกว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ ตอนนี้แล้วน้องกวางเหรอคะ
เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
อ่าอืม
เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะเข้า top สามเช่นเดียวกันใช่ค่ะ
อืมครับ
หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็เกินคาดเหมือนกันไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาถึงขนาดนี้ค่ะ
บุ๊กเป็นไงบ้างคะกับรอบชุดว่ายน้ำวันนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยตั้งแต่หลังเข้ารอบมาหลายคนบอกว่าบุ๊กเนี่ยหายเงียบไปเลยแต่ว่าวันนี้คว้ารางวัลแรกแล้วบุ๊ก
บอกแล้วว่าถ้ากราฟนิ่งให้ search นะคะบุ๊คธีรชยาทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลย
อ่า
อ่า
บุ๊กมาแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องเรียกละ
อ่าวันนี้กดดันไหมเพราะว่าเดินเปิดด้วยแล้วก็ทำได้ดีด้วย
คือกดดันตั้งแต่วันแรกที่หยิบได้เบอร์หนึ่งแต่วันเนี้ยไม่กดดันแล้วค่ะเพราะว่าเบอร์หนึ่งอ่ะมันดีอย่างตรงที่มันไม่มีเวลาให้ตื่นเต้นแบบว่าจะตื่นเต้นแล้วเอาเดินแล้ว
อืม อ่า เมื่อกี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ป้าตือพี่ซินนี่แล้วก็พี่ลูกเกดพี่ลูกเกดกับพี่ซินนี่บอกว่าตั้งแต่มุกเดินออกมาเนี่ยทั้งสองคนขนลุกมากเราวางเกมหรือว่าเดินเกมยังไงมาบ้างทำไมถึงทำให้พี่เกดขนลุก
ค่ะ จริงๆแล้วรู้สึกว่าบุ๊กแค่เอาตัวตัวเดิมออก
เออ
แค่เราไม่ต้องแบบหนึ่งสองสามสี่มองนี่หนึ่งสองสามสี่มองนี่แค่เราไปตามจอยทุกคนมาดูเราในชุดว่ายน้ำแบบสับๆอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นเราต้องเริ่มต้นจากตัวเรา
อืม อ่า
ไม่งั้นมันจะไม่สนุก
แสดงว่าปีนี้ที่บุ๊กย้ำมาตลอดว่าเอาจริงคือเอาจริงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาจริง เอาจริงยังไงก็คือเอาจริงแบบสบายๆเพลินๆตาปุ๊บปั๊บเอ้ามงลงแล้วมง
เออ
อ่า
เอออ่ะ มากวางบ้างดีกว่าหลายคนคาดหวังมากแล้ววันนี้ก็ทำได้ perform สุดๆอยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
ก็อยากบอกทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ support แล้วก็เชียร์กวางตลอดมากวางก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ และกวางเชื่อว่า และกวางก็สัญญาว่ากวางจะรักษามาตรฐานดีๆ แบบนี้ ไปจนถึงวัน final เลยค่ะ
กดดันไหมเพราะว่ากระแสโซเชียลเนี่ยให้เราแบบจับมือเลยเผลอๆมงด้วยซ้ำ
ปีนี้กวางบอกว่ากวางมาแบบไม่กดดันดีกว่าค่ะ กวางรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเอง ในกองเราเราเราอย่าไปบอกว่าม่วนเวอร์ม่วนม่วนจอยๆเราก็รู้สึกว่าทำทุกวินาทีให้มันสนุกแล้วมันเป็นตัวเรามากกว่าเราก็ไม่กดดันอะไรทั้งนั้นค่ะ
อืมอืม เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์เหมือนกันพี่ลูกเกดมาเติมซิ่งเนี่ยบอกว่าในรอบแรกเนี่ยเราเดินได้ดีกว่าในรอบสามคน ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับว่า
รอบแรกเหรอคะรอบแรกเราเดินสนุกสนุกค่ะ
ใช่
เดินตามเพลงเหมือนพี่บุ๊กบอกเลย รอบสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความตื่นเต้นด้วย เพราะว่าเข้าเป็นคนสุดท้าย เราไม่คิดว่าเราจะเข้ารอบด้วยซ้ำ
อืม
แล้วพอเราเข้ารอบมาความตื่นเต้นนั้นมันยังอยู่ข้างในอยู่เลยอะค่ะ แล้วเราต้องเดินแล้ว The show must go on ก็เลยโอเคทำเท่าที่ทำได้ดีที่สุดแล้วกัน
ตั้งแต่คัดเลือกมาจนถึงตอนเนี้ยเราอยู่ top สามตลอดสำหรับ challenge ต่างๆ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่อย่างน้อยเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วเราก็ทำมันออกมาได้ดีที่สุดในแต่ละแคมเปญด้วยค่ะ
อืมอืม ถามหน่อยว่าตอนนี้กลัวใครไหม
อุ๊ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พูดได้ไหมคะพี่จี
เออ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 
ก็ต้องเป็นเขาแหละค่ะ เขาฟาดมาแรงขนาดนี้
เออ อ่ โอเคค่ะ
อะไรนะ
<laughs> อ่ะมาเตชินีบ้าง อย่างเมื่อกี้บทสัมภาษณ์พี่ปอยบอกว่าคนที่ว้าวแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่สุดคือเราเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไอดอลของเราเนี่ยชม เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยก็อยากเจอพี่ปอยมานานแล้ว วันนี้พี่ปอยเอ่ยปากชมก็ดีใจมากเลยค่ะ
อ่า เชื่อว่าวันนี้ต้องเกิดมีมแน่นอนหลายคนต้องถามว่าวันนี้มาเดินชุดว่ายน้ำหรือว่ามาขายฟาร์มวิกผม
ไม่ได้มาขายผมค่ะอันนี้มันคือแบบว่ามันติดมาเอง
เออ เอออันนี้คือเกมของเราที่เราวางแผนมาเลยไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกหลาย ๆ รอบเนี่ยไม่ติดอะไรกับเขาเลยแต่รอบนี้มาติดกับเขาก็ดีใจมาก
เออ
ๆ ได้อยู่กับตัวเต็งทั้งสองค่ะ
ตอนนี้มีมีมในโซเชียลเอาภาพในวันที่เราแต่งลุค gala dinner กับลุควันนี้มาเทียบกันซึ่งวันนี้สวยกระโดดมากอยากจะบอกอะไรกับมีมนั้นไหมคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เห็นความพัฒนาค่ะ แล้วก็รอดูแล้วกันนะคะว่า prelim กับ final จะปั๊วขนาดไหน
อ่าอ่ะถามดีกว่าว่าในรอบต่อไปเนี่ย ที่จะถึงนี้คือรอบความสามารถ แต่ละคนเตรียมความสามารถอะไรเพื่อไปฟาดฟันในวันที่ 19 บ้างคะ
ของบุ๊กเองก็จะเป็นการเต้นละกันค่ะบอกเลย เพราะว่าบุ๊กเองไม่เคยเต้นมาก่อน แต่บุ๊กบอกแล้วว่ามาจอย เรามาปลดล็อกตัวเอง พอเราปลดปลดล็อกได้แล้วเนี่ย เราจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดู
อืมเราล่ะ
ว่าเต้นได้
ส่วนกวางก็จะเป็นความสามารถที่มีมาตั้งแต่เด็กก็คือการรำไทยค่ะ ด้วยความที่กวางเป็นคนอีสานลูกหลานแม่น้ำโขงกวางกสินำเอาความสามารถรำบูชาพญานาคค่ะ อยากให้ทุกคนฝากติดตามกวางในเด้อค่ะ
อื ม
ส่วนหมายเลข 29 นะคะ รอชมกันที่พัทยาเลยค่ะ
อ่า
รอเล่น รอเล่น จะเป็นการ lip sync กับละครเวทีนะคะยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ
เออ
อ่า
หมายเลข 29 ค่ะ
อ่าอ่ะอยากให้ฟังอะไรกับแฟนๆหน่อยเพราะว่าวันที่ 23ต้องเข้ากองแล้ว เต็มที่แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหน่อย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ Miss Tiffany 2022 นะคะ ก็เข้มข้นมาก ๆ วันนี้ผ่านแล้วรอบแรกนะคะ ก็คือรอบชุดว่ายน้ำถัดไปเป็นรอบการแสดงโชว์ preliminary หรือ final round นะคะ มีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะแยะเลย อย่าลืมติดตามนะคะ และถ้าใครอยากดูแบบใกล้ชิดกับเราเลยต้องทำยังไงคะน้อง
สามารถซื้อบัตรได้ที่ Line Shopping Tiffany Show นะคะ ถ้าหากใครที่ยังไม่ซื้อเดี๋ยวรบกวนไปรีบซื้อเลยนะคะ เพราะว่าหน้างานกับในจอไม่เหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูหน้างานกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วไงคะ
ก็วัน final แล้วก็วัน prelim นะคะ ใครยังไม่ซื้อบัตรก็นี่เลยค่ะทิฟฟานี่ค่ะ
ใช่ Line แอดนะคะ @tiffany show นะ
Line at Tiffany Show ค่ะ
คะทักไปได้เลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ